ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะว่า manifest มองให้เห็นภาพทำสมาธิก็แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์เลย ยังไม่ได้มีสิ่งที่เกิดขึ้นเลย หรือว่า manifest ที่ร่ำเรียนมาเนี่ยมันอาจจะผิดหรือเปล่า นี่คือวิดีโอที่คุณควรที่จะต้องดูว่า เพราะจริงๆแล้วคุณอาจจะทำผิดวิธีนั่นเองค่ะ งั้นใครหลายๆคนใช้กระบวนการนี้แล้วไม่ได้ผลนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาไม่เข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ เขายืนกรานหรือเขาเหมือนตั้งใจเกิน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันตั้งใจจากความขาดแคลนและเขากลัวไม่ได้ เมื่อเขากลัวไม่ได้ เมื่อเขากลัวขาด เขาก็เลยต้องควบคุมผ่านกระบวนการที่เรียกว่า manifest ค่ะ get ไม่ get คะ โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆ คุณก็เลยไปบีบคอจักรวาลไปบีบคอพลังงานค่ะ จงเอามาให้อย่างที่ฉันต้องการ เห็นไหมนี่ฉันทำ vision board แล้ว ฉันมองเห็นภาพ vision board จงเอามาให้กับฉัน เพราะฉันกลัวไม่ได้ Vibration ที่คุณส่งออกไป ก็เลยเป็น vibration ของความขาด ของความกลัว ของความรู้สึกที่ว่าคุณแบบขาดแคลน คุณโหยหาสิ่งนั้น เออ คุณโหยหิว คุณอยากได้ และพลังงานเหล่านี้คือ low vibration ทั้งหมดค่ะ ที่คุณขาด ที่คุณกลัวทั้งหมด ก็เลยผ่านกระบวนการ manifest เอามาเป็นเครื่องมือนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วตามกฎของพลังงานนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ ปัจจุบันขณะด้วยความวางใจ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา อยู่ใน flow state love joy peace ความรักในสิ่งที่คุณทำ joy คือความสนุกสนานกับปัจจุบันขณะด้วยความตื่นเต้นด้วยความหลงใหลที่คุณลงมือทำในทุกๆวัน แล้วคุณก็วางใจคุณมีความสุข เออ คุณมีอะไรสันติสุขเกิดขึ้นภายใน แทนที่จะดิ้นรนไขว่คว้าที่อยากได้ตาม vision board ตามภาพที่คุณเห็น หรือตามเป้าที่คุณต้องการ แต่คุณวางใจกับปัจจุบัน เพียงเท่านี้พลังงานทั้งหมดคุณจะดึงกลับมาอยู่ในสนามพลังของคุณค่ะ คุณจะมีแต่ Love Joy Peace Abundance จึงเกิดขึ้นและเมื่อนั้นจึงเกิดโมเมนตัมทีละเล็กละน้อยของพลังงานค่ะ ที่คุณเชื่อมั่นในศรัทธาตัวเอง ที่คุณวางใจในจักรวาลทุกๆวันลงมือทำด้วยความสุขความรักความหลงไหล และเมื่อนั้นแทนที่จะไปโฟกัสอนาคตที่ยังไม่มามาไม่ถึงตาม vision board ที่คุณอยากได้ เปลี่ยนโฟกัสใหม่ค่ะ ปัจจุบันขณะเท่านั้น ด้วย Love Joy Peace ด้วยความรัก ด้วยความหลงใหล ด้วยความสนุกสนาน ด้วยความตื่นเต้น เพียงเท่านี้ค่ะ กฎแรงดึงดูดจึงทำงานค่ะที่รัก เมื่อปัจจุบันขณะคุณเกิดขึ้นได้ มันจะดึงดูดสิ่งนี้ตามพลังงานภายในตัวคุณ ตามคุณค่าตามความรักตามความตื่นเต้นค่ะ ที่คุณส่งไวฟ์ออกมาแบบนั้น ให้มาหาคุณด้วยพลังงานนั่นเองค่ะที่รักพลังงานจากปัจจุบันขณะนะคะ เปลี่ยนโฟกัสใหม่กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะด้วย Love Joy Peace ค่ะ และเมื่อนั้นจะช่วยทำให้คุณใช้กฎแรงดึงดูด กระบวนการ Manifest จึงเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ในเรื่องพลังงานจิตวิญญาณนะคะ กฎแรงดึงดูด ติดตามไหวได้ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube ค่ะ ที่ชื่อว่า Minim Studio ค่ะ